อ๋อไม่ไม่เช็คบิล อ๋อ
เอาละครับอาจารย์ฮะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
อันนี้ก็อยู่ที่ร้านที่สีลมซอยสองนะร้านที่แต่ก่อนเคยมีเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ก็มาดูเขาก็ปรับปรุงดีนะ ทางหนีไฟก็มีทางออกสองทางชัดเจนนะแต่ก่อนตรงนี้มันจะเข้ามีของเยอะแยะนี่ออกไปก็ไฟสว่างมีทางออก แล้วก็พอเปิดก็มีหัวดังเผื่อคนไม่เก็บไม่จ่ายเงินหนีออกข้างหลัง
อ่าจะได้รู้ตัวทันฮะมีไฟส่องกระพริบกระพริบ
นะ แล้วหมอเขตเรียบร้อยดีนะครับ
ค่ะเรียบร้อยค่ะท่าน
หมอเขตก็ตรวจทั้งวันเลย
ตรวจสม่ำเสมอค่ะ
คือไอ้
อ๋อ
ตลอด
สถานที่บันเทิงมันทำให้ปลอดภัยได้ไม่มีปัญหานะถ้าเกิดเขาเนี่ยทำดีทางโล่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีป้ายทางออกชัดเจนทางหนีไฟอะไรอย่างเงี้ย นะ
เรามีอบรมอบรมด้วยนะท่านผู้ว่า
อ่าเนี่ยแต่ก่อนตรงเนี้ยที่จะทำนะ
นี่ฮะอบรมอบรมเนี่ย
เดือนหน้าเราเดือนหน้าก็จะ
อบรมนะ
อ๋อ
นี่อบรม
อ๋อมีอบรม
พนักงานอาเดี๋ยวมีอบรมนี่ฮะอบรมนะครับพนักงานเราเรื่อง
โอเค
จัดชุดว่าใครจะเป็นชุดไหนที่จะพาลูกค้าช่วงไหนออกช่วงไหนออก
อ่าโอเคโอเค ได้แล้วก็อย่าให้แน่นมากนะครับพี่
นี่ อันนี้อันนี้ผอผอเก่า
อ๋อ ผอมาช่วยดูอบรม
ผอคนเก่าคนเก่า
ตลาดค่ะ
นี่ฮะเรามีอบรม
อ่าการทำดับเพลิงนะ
ครับ
มีป้ายทางออก
ครับ
โอเคครับดีครับ ร้านก็ทำสวยกันหมดนะทางนู้นก็ดีนะ
ครับ
โอเค
เอาละคุณผู้ชมฮะ
นี่เราไม่ถูกนิดนึงเพราะว่าเป็นเหมือนกับเป็นตรอกเข้ามา แต่ว่าก็ถ้าเกิดคนนั่งก็อย่าให้เข้านะ
ครับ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 
โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยนะพี่
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณสีลมซอยสองนะฮะเตรียมความพร้อมฮาโลวีนนะฮะ
ได้
ฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวสัมภาษณ์กับพี่โจ้ก็ได้เอา
ก็ พี่โจสัมภาษณ์แล้วฮะ
เอาห้องอยู่ไหนอ่ะ เอาเรื่องสัมภาษณ์ไปแล้ว อ้าวก็พอแล้วผมจะก็โจ้ดูนะ
ได้ครับ
ผมว่าก็ได้แต่ไม่สะดวกได้เดี๋ยว
แล้วว่าจะดูดูดูไหมดูไหมดูได้ไหมขึ้นไปดู
ขึ้นไปดูได้จะห่างกัน
เอาละคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศของร้านบริเวณสีลมซอยสองนะฮะซึ่งเตรียมความพร้อมนะครับ วันฮาโลวีนนะฮะก็เรียกว่าจาก ข่าวน่าสลดในบริเวณเกาหลีนะครับเราก็ต้องเตรียมความพร้อมรับมือ
ดูนะ
นะครับในทุกร้านซึ่ง
อ่ะห้องข้างห้องข้างนะครับห้องส่วนตัว
ไม่ได้ไม่ได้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 ดูได้ได้ไม่เป็นไรอันนี้คือคือบอกว่าไม่ไม่ให้ลูกค้าอะไรเข้ามาเข้ามาได้มี
เอามามาดูมาดู อันนี้ก็ทำแบบมีเขาก็ดีนะจะได้รู้ว่าตรงไหนแน่น
ครับ
จะมาจะได้สั่งการถูกอ่า ก็ดีคอยมอนิเตอร์อยู่
คือเรามีจนถึงหน้าโรงแรมคลาวเลย
เอาเหรอ
พระรามสี่เลยครับ คืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าที่เวลาเดินทางกลับ
อ๋อคอยดูแล
ครับ
ก็ดีนะช่วยกันผมว่าทั้ง ต่อไปเดี๋ยวมาขอเชื่อมสัญญาณข้างนอกบางส่วนด้วย
เอาเมื่อกี้ท่าน
ตำรวจก็มาขออยู่ฮะ
อ่า
เวลาเขาเกิดเหตุครับ ก็ดีฮะ consolidation
โอเคต้องช่วยให้ความมั่นใจนะผมว่า
ครับครับ
เพราะคนแถวนี้ก็ต้องการความปลอดภัยอ่ะ
ขนาด เอ ที เอ็ม เรายังมาตั้งในซอยเพราะว่าลูกค้าไปกดข้างนอกเดินจี้ตามไปกดเงินอ่ะเอาในเอาในซอยปลอดภัยกว่า
อ้าวเหรอ โอเค ครับ
เราคิดถึงขนาดนั้นเลยนะฮะ
ขอบคุณมากหมอ
ซึ่งในขณะนี้ฮะเราก็มีแบ่งทีมนะฮะในการลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งทุกเขตฮะก็
อ๋อ
ลงพื้นที่อย่างเคร่งครัดนะฮะมาดูแลความปลอดภัยของประชาชนนะครับ ซึ่งในขณะนี้ฮะเราอยู่กันที่บริเวณเขตบางรักนะฮะ
ขอบคุณนะครับ
วันนี้มีผู้ช่วยเลขาฮะไปอยู่กันที่ข้าวสารแล้วก็มีท่านรองทวิดาไปอยู่กันที่สยามเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเพื่อดูความเรียบร้อยสำหรับกิจกรรมงานวันฮาโลวีนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปเลย จะลูดลงไปเลย
ครับ
โอ้โห
คือผลักลงไปตอนนี้มันจะมันจะเป็นตั้งตรงนี้แล้วก็
ปื้ดลงไปเลย
เลื่อนลงมาเลยครับ
เออหนีได้
เอาละฮะและนี่คือบันไดลิงฮะคนก็ ปีนได้เหมือนกันนะเออ
เนี่ยเนี่ยแหละคือต้องทำทางออกนะทางออกคือสิ่งสำคัญ
อืม
ก็จะได้ไม่ต้องไปอัดกันแล้วก็ขอบคุณมากที่ปรับปรุงนะดีอ่า
พอลงนี้ลงนี้ก็ได้ลงนี้ก็ได้ครับ
ดีจ้าเรียบร้อยดีนะทุกคน
หน้าก็จะอบรม ดับ รอบ
ต้องระวังพวกเชื้อเพลิงนะพี่
เพราะเราไม่มีไม่มีก๊าซ
นี่ออกได้ไหมนี่
ได้ครับ อันนี้อันนี้ไม่ค่อยได้เปิดเพราะมันยัง
เออมันดู
ยังไม่นั่น
ไม่เป็นไร นี่ดูทุกร้านเลยเนี่ย
คุณผู้ชมฮะขณะนี้เรากำลังอยู่กันที่บริเวณสีลมซอยสองนะฮะคุณผู้ชมฮะ ส่วนจุด
ดีขึ้นเยอะเลยแต่ที่เราก็มาไกลแล้วนะ
ใช่ครับ
ต้องขอบคุณพี่โจ้อ่ะพี่โจ้เขาดูทุกผับเลยเนี่ย ดูมากี่ร้อยผับไปเนี่ย กี่ร้อย
สามร้อยกว่า
สามร้อยกว่าแล้วพลตำรวจเอกนะเนี่ย
วันตำรวจเองนะฮะ
โอ
ซอยผมมาสอ้งสองครั้งครั้งนี้สามนะ
นะเออ
ครับผม
มาอันนี้มามาตรวจหรือมาทำอะไรพี่โจครับ
อะไรนะ
มาสามครั้งนี้มาตรวจใช่ไหมฮะ
เอ่อก็ตรวจทุกตรวจเรื่องของสถานบริการด้วยแล้วก็ตรวจเรื่องของอัคคีภัยตามที่ผู้ว่าสั่ง
แล้วก็มาดื่มด้วย อ๋อไม่ได้มาดื่มอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับ
อ๋อ
ผมผมไม่ดื่มครับ
<laughs> แซวนะครับคุณผู้ชมครับ ก็พี่โจขยันขันแข็งฮะ สามร้อยกว่าผับในทั่วกรุงเทพมหานครนะสถานี สถานประกอบการคล้ายสถานบันเทิงต่างๆฮะคุณพี่โจก็ได้ ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแต่สำหรับจุดไหนที่ขาดตกบกพร่องฮะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวจะเป็นพื้นที่ของพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะในการสัมภาษณ์อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ฮะ แล้วก็ต้องบอกว่าเบาไฟนิดหนึ่งฮะเดี๋ยวแสบตา
ผมไม่อยากยืน
อ๋อครับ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 
นี่ อ่ะก็เดี๋ยวให้พี่ๆเขาสัมภาษณ์ไปนะฮะเป็นรายการออฟไลน์ของเขาเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบจากบริเวณด้านหน้ากันครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฮะ อ่าขออนุญาตถ่ายตัวเองฮะเราก็ bye bye โอเค คุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าแต่งหน้ากันไปด้วยนะครับ อืม ครับผมสวัสดีครับ ใช่ใช่มามา bye bye หน่อย bye หน่อยเป็นไงพี่วันนี้คนเยอะไหม ไม่ใช่หมายถึงว่าคาดการณ์ว่าจะคนเยอะไหม เสาร์อาทิตย์เมื่อวานเป็นไงบ้างครับ กำลังดี กลางๆยอดยอดขายกลับมายังครับคนเยอะ รอชนหมัดอยู่ นี่ผมเห็นพี่ร้องเพลงพี่เป็นนักร้องกันปะเนี่ย
อ๋อผมอยู่แกรมมี่มาสี่ปีพี่
อ๋ออยู่แกรมมี่มาสี่ปี
ขาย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 ของหน้าแกรมมี่
อ๋อโอเคดี ผมผมก็นึกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นคนรปภอยู่อะไรอย่างงี้
เป็นกาดพี่
อ๋อกาดอยู่ที่แกรมมี่
ที่นี่ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อแกรมมี่เหรอพี่
เอาละคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องเป็นปัญหาที่ต้องจัดการกันต่อไปนะฮะในบริเวณหน้าปากซอยสีลมซอยสองนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับกล้องวงจรปิดบริเวณนี้ก็ มีมากฮะ เป็นร้อยตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปหาอาจารย์ชัชชาติกันครับ
แอดไลฟ์สดอยู่ครับ
ไลฟ์อยู่ครับบนเพจนะครับ คนดูประมาณสองร้อยฮะ คนน้อยคนน้อย ช่วงนี้คนน้อยฮะพอดีโดนปิดกั้นเล็กน้อยไม่วิ่งฮะนอนอย่างเดียวช่วงนี้ ทั้งพี่พี่ๆก็แซวกันเยอะเลยครับคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็เปิดโชว์กันเลยทีเดียวเชียวฮะ
ก็ต้องเอาบทเรียน ตรงนี้ก็น่าเสียใจมากแล้วก็ต้องแสดงความเสียใจ กับเรื่อง ของเราที่เกาหลีใต้นะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเกิดนะแต่มันก็มีจุดสังเกตว่าอย่างเขาทำ พี พี อาร์ กันเห็นป่ะทำกันแบบพร้อมเพรียงเยอะมากเลยว่าประชาชนเขาเนี่ย รู้พื้นฐานเลยอ่ะอันนี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนาระยะไกลนะอย่างเขตก็ต้องพนักงานเจ้าที่ก็ต้องฝึกโรงเรียนทุกแห่งก็ต้องมีการฝึก พี พี อาร์ พนักงานเราอาจต้องฝึกกันนะพี่นะเผื่อมีฉุกเฉินอะไรอย่างน้อยมัน มันจะมีมีความพร้อมแล้วก็ตื่นตัวในการดูแลเรื่องความปลอดภัยนะก็นี่ก็เป็นบทเรียนซึ่งเราไม่คุ้มหรอกที่เรียนแต่ว่าน้อยก็เอามาให้เห็นในระยะสั้นนี่คือมาดูเรื่องการควบคุมคนระยะกลางก็คือปรับปรุงเรื่องทางเข้าออกฝึกพวกนี้นะผมว่าอย่างนี้คือสิ่งสำคัญ ระยะยาวก็ต้องสร้างความไว้ใจให้นักท่องเที่ยวกลับมา แล้วก็สำคัญคือพวกเราที่มาเที่ยวก็ต้องดูแลตัวเองด้วยเข้ามาก็ต้องมีสติก่อนที่จะดูก็นั่งดูทางออกอะไรให้ดีก่อนที่ได้ แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีต้องเอาตัวออกเองออกคืออย่าไปปล่อยให้สถานการณ์บานปลายอ่ะต้องบอกว่าต้องช่วยกัน นะเราเองก็ฝ่ายกำกับก็ดูแลเจ้าของร้านก็ช่วยดูแลประชาชนก็ดูแลสถานการณ์ด้วยช่วยกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่
เอาละครับคุณผู้ชมฮะและนี่คือบรรยากาศของสีลมซอยสองฮะซึ่งในเขตบางรักนี้ก็ได้ลงตรวจนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจเหรอเนี่ย
พ่อเป็นผบชนเกษียณแล้ว
อ๋อ
นี่เป็นสารวัตร
โอ้ท่านสารวัตร ดูดูดูหน่วยไหนจ๊ะ
กองบังคับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะกองบัญชาการตำรวจนครบาล
งานรุ่นไหน
ดูแลความปลอดภัย
ได้ครับเหนื่อยทีนี้นะ ขอบคุณมากขอบคุณนะพี่ทุกคนนะ ขอบคุณนะครับนี่เหนื่อยแล้วไม่ต้องรอนะ
เอาละสำหรับผีที่จะออกละวาดนะฮะก็ระวังโดนข้าวสารเสกนะครับคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณนะครับพี่
ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับผีที่จะออกอาละวาดในคืนฮาโลวีนแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับ ขออนุญาตนะครับช่วยดูแลนะพวกเรา
ไหนถ่ายรูป
ที่เป็นอะไรครับเพื่อ ช่วยดูแลนะ ก็อย่าไปดูดกัญชาร้านข้างเยอะ นะ หาเงินมาก็ไป
ก็เป็นการแซวของอาจารย์ชัชชาติฮะ
อะไรนะ
อาจารย์ชัชชาติแซวฮะอย่าดูกัญชา อย่าดูกัญชาเยอะนะครับ เปลืองตังค์ นะเอาทำงานมาก็เก็บตังค์
โอเค จุดเสี่ยงที่อื่นมีไหมเนี่ย
ยังยังไม่มีนะ
ถ้ารอจุดเสี่ยง คงไม่ได้เสี่ยงมาก
ตอนนี้เงียบตอนนี้เงียบ
เงียบมากแต่ว่าเดี๋ยวจะไปดูด้วยนะคะ
ก็ฝากท่านผอเขตไปดูจุดเสี่ยงผมว่ารูปแบบนี้จุดที่มัน ทางแค่ร้านนี้ โอเคขอบคุณมากครับผอ ขอบคุณนะ ครับ ขอบคุณพี่
เอาละฮะและนี่คือการเตรียมความพร้อมนะฮะสำหรับคืนวันฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่าดูแลตัวเองกันด้วยครับคุณผู้ชมฮะมองทางออกทางหนีที่ไร่ให้ดีนะครับทางไล่รอรอลิงฮะคุณผู้ชมฮะต้องขออภัย ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันฮาโลวีนนะฮะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคุณผู้ชมฮะสวัสดีครับ
โอ้อาจารย์ตามมานานแล้วอ่ะครับกล้องอยู่ไหนจะถ่ายป่ะ
วันนี้เอาโทรศัพท์มาครับ
โอเคโชคดี
อาจารย์ครับขอชนมือหน่อยครับ
เอาเดี๋ยวไปดูในไลฟ์เอา
เจ็บมากเลยครับอาจารย์
โอเค
เอาละฮะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ที่ไหนอ่ะ โอเค ดีครับดีครับ โอเคแล้วมั้ง
โอเคฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีงานบุญแต่เช้าเลย
ที่ภูเขาทองอ่า
สวัสดีครับได้ร้านอะไรเนี่ย
คุณผู้ชมฮะใครที่อยู่ใกล้ภูเขาทองพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงเช้านะฮะ ช่วงเช้านะครับคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะ สวัสดีครับ